สวัสดีครับ พบกับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูเต้นะครับ กับผม KruTayval Phupanthong นะครับ วันนี้เปิดหน้ามาที่หน้าของ Classroom นะครับ ก็จะมาพูดถึงตัว Classroom นะครับ ก็คือ การนะครับ ทำสำเนาเพื่อนำห้องเรียนออนไลน์ของเราไปใช้ ในปีการศึกษาใหม่นะครับ อย่างเช่นนะครับที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็น วิชาวิธีการคำนวณนะครับ ซึ่งผมทำไว้สอนเด็กม.3 เมื่อปี 2564ปีนี้ 2565นะผมไม่ต้องไปสร้างใหม่เลย ผมแค่ทำซ้ำหรือว่าทำสำเนาตรงนี้ไปนะครับ ไปดูขั้นตอนเลยครับ หลังจากที่เราล็อกอินบัญชีเราเข้ามาใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะพบกับห้องเรียน Classroom ต่างๆ ของเราตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราต้องการ ทำสำเนาวิชาอะไรนะครับที่จะนำมาใช้ในเทอมนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเลือกเช่นตัวนี้นะครับ เอาอันนี้ก็ได้นะครับ ตัวเดียวกันนี่แหละ นี่ นะครับ ก็จะมีงานนะครับ มีงานมีใบความรู้มีเนื้อหาต่างที่ทำไว้แล้ว ไม่ต้องไปทำใหม่เสียเวลา นะครับ ผมก็จะมานี้เลยนะครับ ไหนล่ะ <laughs> นี่ครับมีการคำนวณเอาห้องนี้แล้วกัน ไปที่จุด3จุดนะครับ เดี๋ยวเลื่อนใหม่ให้เห็นชัดๆนะครับ ไปที่จุด3จุดด้านข้างของตัวห้องเรียนชื่อห้องเรียนนะครับ ตัวเนี้ย จะมี คำว่าคัดลอกนะครับ คัดลอก จากนั้นนะครับเขาก็จะให้ตั้งชื่อ ผมก็จะยังเอาชื่อนี้ นะครับ ห้อง 3/9 ตามนี้นะครับ แต่อาจจะเพิ่มนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเป็นปีพ.ศ.ไหนนี่ก็จะเป็นปี 2565 อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ คลิกคัดลอกนะครับ จากนั้นก็ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะทำการ สำเนานะครับข้อมูลไปให้เรา น่าจะไปแล้ว นี่ครับกำลังสร้างชั้นเรียนใหม่นะครับ จะมีชื่อตามที่เราตั้งเมื่อสักครู่นี้ แนะนำว่าให้เพิ่มปีเนาะจะได้รู้ว่ามันเป็นคนละอัน ระยะเวลานะครับในการทำสำเนาก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลที่อยู่ในคลาสรูมของเรานะครับ ในห้องเรียนนั้นๆว่ามีมากน้อยแค่ไหน นะครับ ถ้ามาก มันก็ จะใช้เวลานิดหน่อยนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คืออันใหม่นะครับ 255เดี๋ยวให้ดูนิดนึงก่อนจะได้เปรียบเทียบกัน อันนี้คืออันเก่า อันเก่าจะเห็นว่ามันจะมีนะครับนี่มี การตอบมีการคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว นะครับมีคนมาตอบคอมเมนต์นี่ นี่คืออันเก่านะครับฉะนั้นอันใหม่ จะเป็นยังไงไปดูครับนี่เป็นอันใหม่เนาะ ผมขอปิดก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่งานของชั้นเรียนเลยนี่ครับ ในงานชั้นเรียนนะครับจะเห็นเนื้อหาทั้งหมดเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่านะครับมันจะอยู่ในสถานะฉบับล่าง ฉะนั้นถ้าหากว่านะครับ เราต้องการจะให้นักเรียนเห็นเราก็แค่ไปคลิกจุด3จุดด้านหลังของแต่ละตัวเนาะ คลิกแก้ไข นะครับ แล้วก็สั่ง โพสต์ นะครับ อย่างเงี้ยนะครับนี่โดยที่เราไม่ต้องไปเชื่อมลิงก์อะไรมาทางนั้นนะครับแบบนี้แหละนะครับแก้ไข แล้วก็โพสต์นะครับ แต่ที่สำคัญนะครับข้อดีก็คือมันจะ ไม่เอานะครับข้อมูลการตอบอะไรมามันจะเฉพาะตัว เนื้อหาตัวคำถามอะไรเงี้ยมาให้เรานะครับ ซึ่งก็คือจะไม่มีข้อมูลของห้องเรียนเดิมมาเลยนะครับ ของสมาชิก นะครับตรงผู้คนเนี่ยก็จะมีเราคนเดียวยังไม่มีนักเรียนเราก็สามารถนะครับ นำ ลิงก์นะครับนี่รหัสชั้นเรียนไปให้นักเรียน เข้ามาในห้องเรียนของเราได้นะครับ นะครับนี่ก็ ไปลองใช้งานดูนะครับกับการคัดลอกนะครับหรือว่าทำสำเนาห้องเรียน Classroom มาใช้งานกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ